สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ Peneak_Channel พาผู้ชมครับมาอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่านนทบุรีหรือเปล่าไม่ผิดนะครับอันนี้อยู่ที่หน้าตรงตลาด ลุงออมนะเดี๋ยวผมพาผู้ชมมารู้จักกับ
ค่ะ
เจ้าของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนะที่ผมไปตามถ่ายมาตามงานแล้วแต่วันนี้ผมจะพามาดูที่ร้านที่ค้าส่งจริงๆที่มีจุดหมายความว่าจุดรับส่งสินค้าเลยนะผู้ชมก็สามารถมารับสินค้าได้นี้ได้นะเดี๋ยวผมเข้าไปพูดคุยกับแม่ค้าท่านนี้กันตามผมเข้าไปชมกันเลยครับ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้คือเจ้าของแบรนด์ตัวจริงแม่แอมปังเว่อร์เจ้าดังที่เราไปเจอกันตามงานนะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
วันนี้เรามาที่เนี่ยพี่แอมจะพาออกมาดูอะไร
จะพามาดูสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือใครที่อยากสร้างอาชีพสร้างรายได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างที่นี่นะเราสามารถมารับของรับสินค้าไปขายได้เลยแค่รับไปขายนะไปไปดูให้แม่แอมพาไปว่ามีอะไรบ้างครับแม่แอมไปไปครับแม่แอม
ไปดูกัน ค่ะ ได้ค่ะมาเลยจ้า
นี่ดูนี่หน้าร้านแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่า โอเคเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างลูกค้ามาพอดีเลยแม่แอม
<laughs>
ลูกค้ามาพอดีเลยนี่
ค่ะ
นี่โอ้โหขนมปังเต็มเลยลูกค้าเชิญครับ นี่ลูกค้ามาพอดีเลย อันนี้เป็นหน้าร้านที่เราขายกับ
ใช่ค่ะปลีกและส่งใช่ค่ะ
ลูกค้าทั่วไปเลย อื มก็คือหมายว่าใครที่จะมาซื้อปีกก็มาหยิบตะกร้าเนี่ยมาครับ
ใช่ค่ะ อยู่ตะกร้า
อันนี้แต่ว่าลูกค้าเก่าแน่เลยใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> ลูกค้าประจำ ค่ะ เป็นราคาปลีกและส่งค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างเออลูกค้าที่แบบว่าเขาเปิดร้านกาแฟใช่ไหมคะ หรือว่าเปิดร้านขายของชำเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาอยากมาดูสินค้าด้วยตัวเอง อยากมาหน้าร้านก็คือสามารถซื้อราคาส่งได้เลย เราก็จะมีป้ายติดอยู่นี่ค่ะ ปลีกยี่สิบบาท
อืม
ส่งสิบห้าบาท
อ๋อนี่คือมีราคาบอกเลย
ใช่ค่ะ ราคาส่ง สิบห้า บาท ขนมปังปกติแล้วหน้าร้านเราจะขายอยู่ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท ซื้อสี่แถมหนึ่งใช่ไหมคะพี่เอกแต่ถ้ามาหน้าร้านเนี่ยราคาส่ง
อ่าฮะ ครับ
สิบห้า บาทเริ่มต้นนะ
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าใครมันอยากอยากซื้อแค่สิบชิ้น
เริ่มต้น ก็ได
ก็ราคาส่งแล้วเหรอ
้ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ได้ราคาส่งเลยค่ะ
ก็คือมีไส้หน้าเหมือนครบที่เราไปตามงานเลย
ครบทุกอย่างเลย
โอ้ท่านผู้ชม
เค้กหน้านิ่มค่ะ อันนี้ก็รอลูกค้ามารับ
โอ้โห อันนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขายดีมากๆตรงเนี้ย
ลูกค้าเรียกร้องมาก
อ๋ออันนี้ก็คือเราก็ทำเองเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีกี่หน้าครับตอนนี้
ตอนนี้มีช็อกโกแลต มีส้ม สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ฝอยทอง ช็อกโกแลตชิพ หก เจ็ด แปด ประมาณ แปด เก้า หน้าค่ะ
ตอนเก้าหน้าตัวนี้จะต้องอยู่ในความเย็นเหรอครับ
อยู่ในความเย็นค่ะ
อ๋อ ดูดี
อยู่ข้างนอกได้แต่ว่าอยู่ได้ไม่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
อันนี้ก็รับไปขายได้ใช่ไหมครับ
รับไปขายได้ค่ะ ตัวนี้เราส่งราคา สิบ บาท
ครับส่งสิบบาท แล้ว
ค่ะ
สิบบาทนี้มีเรทการส่งไหมครับ
เรทก็คือว่าตัวนี้สามารถมาซื้อรวมสินรวมกับสินค้าในร้านได้เลย
อืมก็คือซื้อรวมไปได้เลยเป็นเรทในนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ ทำเค้กหน้านิ่มค่ะ
อันนี้คือสอนเดี๋ยวก่อน นี่คือสอนสอนไม่ทำเลยเหรอ
เอ่อให้ให้ให้ดูตอนทำก็ได้ค่ะ หรือจะเอาหรือจะให้สอนด้วยก็ได้
อืม แล้วแต่พี่แอมอันนี้
ได้หมดค่ะพี่
คืออันนี้มันกำลัง
ไม่ได้ห่วงเลยสูตรเสิร์ช
เกิดประเด็นประเด็นใหม่นะ
ประเด็นอะไรอ่ะ
ประเด็นสอนสู้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
อ่ะไม่ใช่แล้ว พี่พี่แอมได้บอกผมว่าจะสอนสูตรเนี่ย
ไม่ได้บอก
เฮ้ยแล้วพี่แอมจะสอนจริงเหรอ
ก็ให้ดูทำให้ดูได้ค่ะว่ามีอะไรใส่อะไร
ไม่ห่วงเหรอ
ไม่ห่วงค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ห่วงเลยค่ะพี่ใครมีกำลังอยากหลังแข็งไปทำได้เลย
อ้าว อุ้ย มันนี่จริงผมไม่รู้ว่าพี่แอมจะสอนสูตรนะอ่ะอ่ะไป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 ยาวไป
ไปไป
นี่
ทำให้ดูกันเลยว่าเราทำกันสดสด
โอ้ดูผู้ชมดู อืมอันนี้คืออะไรที่ใส่ครับ
น้ำเปล่ากับน้ำมันค่ะ
น้ำมันอะไร
เป็นน้ำมันรำ
น้ำมันรำข้าว
อ๋อแล้วตัวนี้คืออะไรครับ
ข้าว น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาลตัวนี้ละเอียดมากเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำตาลสำหรับเบเกอรี่
อ๋อเป็นน้ำตาลจากเบเกอรี่ ตามด้วยอะไรครับอันนี้
กลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลา
แล้วอันนี้เราต้องมีการตวงมีอะไรไหมครับ
หนึ่งฝา
อ๋อหนึ่งฝาแล้วอย่างเช่นน้ำมันเมื่อกี้เนี่ยครับพวกน้ำมันพวกอะไร
ตวงค่ะตวงทุกอย่างใช่
ตวงหมดยังอ๋อ นี่ดูดิผู้ชม ที่สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะผู้ชมแบบสดๆใหม่ๆกันตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้คือเค้กหน้านิ่มที่กำลังเป็นกระแส
เค้กหน้านิ่มใช่ค่ะ
อันนี้ที่แล้วขั้นตอนที่กำลังทำนี่คือทำหน้าอะไรนี่คืออะไร
ลูกค้าเรียกร้อง แป้งค่ะทำตัวเนื้อเค้ก
เฮ้ยพี่ไม่มีเคยมีใครสอนนะตัวเนี้ย
ไม่ห่วงค่ะพี่เอก
จริงเหรอ
เพราะว่าโหใครอยากสร้างอาชีพคือเอานี้ไปทำได้เลย
โอ้
แบ่งปันค่ะ
นี่ดูดิ อ๋อนี่คือต้องโตต้องกรอง
ใช่
เพื่อให้มันเนียนที่สุด
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ นี่นี่ นี่คือเรียกว่าตัวเนื้อเนื้อเค้กนะ เนื้อเค้กตัวนี้จะมีเขาห่วงสูตรกันมากเลยจะบอกให้ อันนี้อย่างที่เราเราเอ่อวัตถุดิบที่เราต้องการตวงเมื่อกี้มันต้องตวงเท่าไหร่กันบ้างพอจะบอก ตัววัตตัวตัววัตถุดิบตัวนี้ได้ไหม
ได้ค่ะพี่
หมายความว่าอัตราส่วนเมื่อกี้นะครับคือที่เราทำเท่านี้ก็คือเท่านี้ใช่ไหมอ่า
ได้ ได้ บอกได้เลยค่ะหนึ่งสูตร
ได้แต่ผมเดี๋ยวผมจดเดี๋ยวผมจดลงมาให้ในผู้ชมนะเดี๋ยวผมเอาจดปากกาต่างหากเนาะ ก็หรือพี่แอมจะบอก คร่าวๆเลยว่ากี่กรัมกี่กรัมอ่ะ
อ่าบอกได้เลยน้องน้ำ
อ่ะพี่แอมบอกเลยมีอะไรบ้างครับ
อะไรเท่าไหร่บ้างลูก
ที่ใส่เมื่อกี้มีอะไรกี่กรัมกี่กรัมบ้าง
จะมีเป็น แป้งค่ะห้าสิบ
แป้ง
แป้งเค้ก
แป้งตัวนี้คือแป้งเค้กห้าสิบกรัม
แป้งเค้ก
หรืออะไร
วานิลา
งงงงบอกไม่บอกว่าคือทำประจำไม่เคยมีใครมามาท่ายไงก็เลยลืม อ่า
จะเป็นแป้งเค้กเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เขาต้องจ่ายวันนี้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกรัม
เออเดี๋ยวจ่ายในแอปได้
อ่า
อ้าวเขาบอกจ่ายไม่ได้
แล้วก็อะไรครับ
เดี๋ยวหนูจ่ายได้จ่ายในแอป
น้ำตาลทรายในส่วน ของแป้ง
หยิบโทรศัพท์แป๊บนึง
อ่าน้ำตาลทราย
ห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัม
โทรศัพท์ไหนอ่ะ
แอปไง
โทรศัพท์อยู่ไหน
แล้วก็อันนี้คือกำลังทำอะไร
อยู่นู่น
จะมี
ครับ
แยกไข่ค่ะ
แยะไข่อ๋อเราใช้ไข่แดงไหม
แยกไข่แดง ใช้ไข่แดงค่ะ
อ๋อเอาไข่แดงมาใส่ตรงนี้
ใช่
อืมนี่นะก็คือการแยกไข่แดงใครเคยเห็นวิธีการแยกไข่แดงบ้างนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยทำแบบนี้เอง อ๋อ
ฮะพี่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูก่อน เหมือนจ่ายในแอปนี้ได้
อืมคือตัวนี้
มันไม่มี คิว อาร์โค้ดนะ
อ่าแบบนี้วิธีการแยกไข่แดงนะ
นี่หนูมีในนี้ แอป
อย่างนี้วันนี้แม่แอมเซอร์ไพรส์เรามากเลยนะเราไม่รู้ว่าจะบอกสูตรนะนี่ อันนี้ไข่ทั้งหมดใช้กี่ฟองครับ
อันนี้จะเป็นสองสูตรค่ะสองสูตรสองสูตรจะใช้ทั้งหมดแปดฟองค่ะ
สองสูตร
จ้ะเป็น
สองสูตรคืออะไร
สูตรคือสูตรเนื้อเค้กค่ะ
อ๋อ
อันนี้หนูจะสร้างเป็นสองสูตร
อ๋อ นี่พาดูวิธีการทำนะครับ เมื่อกี้เราถึงไหนแล้วเรามีแป้งเจ็ดสิบกรัม
จ้ะ
มีไข่แดงแปดแปดฟอง
ไข่แดงแปดฟอง
แล้วก็ น้ำตาลทรายกี่กรัมนะ
น้ำตาล น้ำตาลทรายห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบกรัม แล้วก็ตัวอะไรอีก
จะมีเป็นน้ำมัน
น้ำมัน น้ำมันอะไรเขาเรียก
น้ำมันรำข้าวค่ะ
น้ำมันรำข้าวเท่าไหร่ครับ
น้ำมันรำข้าวห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ แล้วก็อะไรครับ ตัวน้ำเปล่า
เป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเท่าไหร่ครับ
หกสิบกรัมจ้ะ
หกสิบกรัม นี่นะก็คือขั้นตอนที่ใส่ไปหมดก็มีแค่นี้เนาะแล้วก็มีอะไรนะเมื่อกี้กินอะไรครับ
กลิ่นวานิลาค่ะ
กินไว้ลาหนึ่งฝา
หนึ่งฝา
อ่า แล้วก็ตีให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากันเสร็จแล้วเราต้องทำไงต่อครับ
พักแป้งไว้ก่อนจ้ะ
ประมาณกี่นาทีในการพักครับ
แค่แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวอ่าเดี๋ยวเรา
แล้วก็จะมาตีในส่วนของไข่ขาว
เอาเราเอาไข่ขาวนี้ไปทำอะไรต่อครับ
เอามาตีให้ขึ้นฟูค่ะ
อ๋อไข่แดงมาอยู่ในแป้งนี้แล้ว
ใช่จ้ะ
ส่วนตัวไข่ขาวเอาไว้ทำ
เอามาทำเป็น ตัวที่จะเอามาผสมกับในตัวไข่
อ๋อคือต้องผสมอีกตัวอีกรอบนึงอ่ะไปดูวิธีการตีไข่ขาวกันนะครับ อ๋อเขาใช้เครื่องตีนะนี่ใช้เครื่องตี อืมใช้เครื่องตีนะผู้ชม อืม ก็ตีเพื่อให้ตัวไข่ขาวขึ้นฟูใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม อันนี้ใช้เวลาตีอย่างนี้ประมาณกี่นาทีครับหรือว่าใช้ดูเอา
ใช้ดูจาก ตัว เนื้อไข่อะค่ะ
ตัวเนื้อไข่
ให้ตั้งยอด
ตัวเนื้อไข่ขาวให้ตั้งยอด
ตั้งยอดคืออะไร
เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะเดี๋ยวยกให้ดู
อ๋อ เขาเรียกว่าตั้งยอด
ใช่
นี่เมื่อกี้มีมีไข่อย่างเดียวเหรอครับ
มีจะมีเป็นตัวไข่ขาวแล้วก็ cream of tartar
อ๋อ
แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
ก็คือใส่วันนี้ก็ตีให้มันเป็นตัวเนี้ยตัวนี้เอามาไว้ทำอะไรนะครับ
เป็นตัวส่วนผสมกับตัวไข่
ตัวแป้งเลย
ตัวแป้งไข่แดงที่เราผสมเมื่อกี้
อ๋อที่แป้งมัน ที่ตัวข้างในเนื้อมันอร่อยๆคือใช้สำคัญที่ตัวนี้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งยอด
ใช่ให้ไข่ขาวตั้งยอด
คือตั้งยอดแบบนี้เหรออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตั้งยอดมันแบบว่ามันอยู่ตัวแล้วอ๋อ
ใช่เราจะไม่ให้มันแข็งเกินไปหรืออ่อนเกินไปค่ะ
อืม อ๋อนี่คือตั้งยอดแล้วก็คือตัวนี้ถ้าเป็นแบบนี้คือใช้ได้แล้ว ก็ตีจนกว่าจะเป็นแบบนี้เฮ้ยเนื้อมันละมุนมากเลยนะครับอาจจะไปดูวิธีการใส่กัน นี่ อ๋อก็ตัวนี้คือเอาไว้ใส่กับตัวตัวแป้งกับไข่ที่ตีเมื่อกี้นะครับ โอ้ยอันนี้เหมือนเนื้อครีมเลยอะ เมื่อกี้ตัวนี้มันก็จะมีไข่ขาวแล้วก็มีอะไรนะครับ
มีน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
แล้วก็จะเป็น cream of tartar
ครีมอะไรนะครับ
cream of tartar
cream of tartar มันเป็นมันมันเป็นแบบไหนครับถ้าถ้าลูกค้าจะไปซื้อ
บอกร้านเบเกอรี่ได้เลยค่ะว่า
ก็คือ
อ๋อ
ที่ร้านเบเกอรี่
ครีมออฟทาทา
อ๋อคือตัวนี้นี่นะเนี่ยนะ อ๋อแล้วนี้เราใส่ไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งส่วนสี่ค่ะ
หนึ่งส่วนสี่ของตัวไข่ขาวเมื่อกี้ครับ
จะเป็น
อ๋อ
ช้อนตวงหนึ่งส่วนสี่ช้อน
ที่เราจะตวงอะค่ะ
ช้อนตวงอ๋อเลขหนึ่งส่วนสี่ผมก็ไม่เข้าใจนะใครที่ทำเบเกอรี่อยู่นะก็ลองดูนะว่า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 ทำยังไง
ตวง
อืมเนียนมากเลยอ่ะ อ๋อเนี่ยคือมันมันมันเนียนแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ ใส่ตัวถ้วย แล้วเขาอบเลยมันก็จะเป็นเป็นเนื้อเนื้อเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรนะ
เนื้อชิฟฟ่อน
เนื้อชิฟฟ่อนออกมาอ๋อ แล้วส่วนในตัวหน้าเนี่ยก็ทำต่างหากอีกทีนึงเอามาราดข้างบน
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อสำคัญก็คือตัวนี้
ถูกต้องค่ะ
อ่าอร่อยไม่อร่อยอยู่ตัวนี้นะ
ใช่
อ๋อ นี่นะ อ๋อใส่ให้หมดเลย แล้วคนให้มันกว่าจะเข้ากันใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นต้องเข้าแบบเนียนยิบไหม
เนียนค่ะ
ต้องค่ะ ต้องให้เนียนต้องไม่ให้เห็นสีขาวเลย
อ๋อ อ๋อ ต้องให้เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
ต้อง
ก็คนคนคนให้เข้ากันจนเนียนที่สุดนะมาดูนะครับ ว่าต้องเนียนแบบไหนนะผู้ชม
ต้องไวแล้วก็ต้อง
นี่เนียนแล้วครับนี่นะครับ เริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วผู้ชม เนียนและเบา มือต้องสอดคล้องกับเวลาคนนะ เพื่อให้เนื้อตัวนี้ตีเข้ากัน เนี่ยเสร็จแล้วอย่างนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนที่เราต้องลงถ้วยเป็นแบบไหนครับ อันนี้คือเรามาชั่งตวงตัวถ้วยก่อนครับ
ใช่ค่ะแชร์ตัวถ้วย
ตัว ตัวถ้วยนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
กี่กรัม สองสามกรัมอ่ะปึ๊บอ๋อก็ใส่นี้เลย
สองถึงสามกรัม
แค่นี้เหรอครับ ต้องต้องประมาณกี่กรัม
ช่าง ยี่สิบกรัมค่ะ
อ๋อยี่สิบกรัม รวมถ้วยแล้ว อ๋อ ประมาณนี้นะผู้ชม เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นอีกใช่ไหมครับ เวลาไปนึ่ง
ใช่ค่ะตอนอบจะฟูขึ้น
ผู้ชมใส่แค่นี้นะ นี่คือตัวเนื้อเค้กชิฟฟ่อนที่อยู่ข้างในก่อนที่จะทำหน้านะครับ
อันนี้ใส่ถ้วยใส่ไหมลูก
อืม
น้ำพี่น้ำ
อ่าเนี่ยยี่สิบกรัมผู้ชม แค่เนี้ย
เอาร้อนไหมเนี่ย
ก็ทำนี้ตู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดนะครับ
เอาน้องน้ำใส่ถาดเลย
อ่าอืมแค่นี้ครับก็ทำไปนะครับ แล้วก็รอตักจนครบนะครับ แล้วเอาเข้าตู้อบ ใช้วิธีการอบกี่นาทีครับ
อบกี่นาทีน้องน้ำ
อันนี้ใช้อบการอบกี่นาทีครับ
ยี่สิบสองนาทีค่ะ
ยี่สิบสองนาทีนะ อ่า ยี่สิบสองนาทีในการเป็นเนื้อออกมาครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอบเสร็จแล้วมาเป็นแบบไหนมาดูกันนะครับ
อืม มีที่บ้านได้
อันนี้คือขั้นตอนการอบเหรอครับ
จ้ะ
ใช้เวลาในการอบกี่นาทีครับ
ยี่สิบสองนาทีค่ะ
ยี่สิบสองนาที ก็เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันเนาะ อ่า
ค่ะ
นี่นะ เข้าตู้อบครับปึ๊บยี่สิบสองนาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจะออกมาเป็นยังไงนะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันครับ นี่ ออกจากเตาสดๆกันเลย โอ้ มันเป็นอย่างนี้เหรอ นี่เป็นแบบนี้นะผู้ชม โอ้หน้าแบบหืมตรงนี้มันจะเป็นหน้ากรอบๆนิดๆใช่ไหม เพราะมันโดนตัวความร้อนใช่ไหมครับ อ๋อ ไปเดี๋ยวไปเสร็จแล้วครับเรียบร้อยออกจากเตาแล้วโอ้ยร้อนแล้วอุเลยครับนี่ มาถึงขั้นตอนนี้เราทำอะไรกันต่อครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะเอาตัวซอสค่ะพี่เอกแบบนี้
อ่ากวนซอสไปดูกวนซอสกัน อันนี้คือขั้นตอนทำอะไรอะครับ
ทำเป็นตัวซอสราดค่ะ
ซอสราดตัวหน้าขนมปังเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วที่เห็นเหลืองๆนั่นคือไข่เหรอครับ
จะเป็นตัวน้ำส้มค่ะ
อ๋อน้ำส้ม
จ้ะ
อ๋อคือหน้าส้ม
เปิดซอง
อืม อันนี้เราต้องต้องตีมันจนเข้าเป็นยังไงครับ
คนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าหน้าเขาจะหนืดตัวเขาจะมีความหนืดขึ้นมา
อ๋อคือ ตัวนี้มันมีอะไรส่วนผสมอะไรบ้างครับอย่างเงี้ย
จะมีน้ำส้มค่ะน้ำเปล่าแล้วก็จะเป็นตัวแป้งกวนไส้น้ำตาลทราย
น้ำส้ม แป้งกวนไส้น้ำตาลทรายคือเราสามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้คือเราต้องใช้น้ำหล่อ เรียกว่าเคี่ยวผ่านน้ำในกระทะนี้นะผู้ชม นี่เราตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะ อันนี้คือเริ่มนืดแล้วใช่ไหมครับอ่าอันนี้เริ่มนืดแล้วนะผู้ชม อ๋อหน้าก็เริ่มแบบ เนียนขึ้นมาแล้วก็เหนียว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 ครับ
จะมีความใส
อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะผู้ชม ไปไหนต่อครับ อันนี้คือขั้นตอนของการ แต่งหน้าใช่ไหมครับตัวเนี้ยมันจะมีหน้ารสชาติต่างๆแล้วแต่เราจะแต่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือหน้ารสชาติอะไรนะครับ
ส้มจ้ะ
รสส้ม หลังจากที่เราราดลงไปแล้วเนี่ยเราทำไงต่อครับ
รอให้เขาเย็นค่ะเราถึงจะปิดฝา
ก็แค่นี้คือเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อผมคิดว่าต้องไปองไปอบต่อไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จเลย นี่ผู้ชมดูดิ เยิ้มเยิ้มอย่างนี้แล้วกลิ่นยั่วมากอ่ะกลิ่นส้มอ่ะผู้ชม อืม อืมน่ากินมากๆเลยครับ นี่นะก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกับการแต่งหน้าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่อยากเอาไปทำเป็นอาชีพแม่แอมไม่ห่วงนะทำตามที่แม่แอมให้ดูนี่เลยตามในคลิปนี้เลยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะรับง่ายๆไม่ต้องทำเองรับไปขายก็ติดต่อที่ร้านปังเว่อร์นะครับได้เลยนะเดี๋ยวผมปักหมุดปัก จี พี เอส ปักตำแหน่งปักเบอร์โทรให้ทุกอย่างเลยนะครับในคอมเมนต์คำอธิบายใต้คลิปนะคลิกคำที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะจะมีคำอธิบายใต้คลิปอยู่นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ ปังเว่อร์นะครับ ขนมปังโฮมเมดนะครับ มีให้คุณเลือกหลายหน้าหลายรสเลยนะครับ ในการเอาไปทำอาชีพกันนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณ คลิปนี้ด้วยนะผู้ชมที่ดูมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ขอให้มีอาชีพนะครับ ง่ายๆครับเอาไปทำขายกันได้เลยนะครับ ครับก็มานี่ได้เวลาการชิมกันแล้วนะครับ กับเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า
ปังเว่อร์เค้กหน้านิ่มค่ะ
ปังเว่อร์เค้กหน้านิ่มนะครับนี่ อันนี้เมื่อกี้เป็นรสที่เราทำเมื่อกี้ไหมอ่าเดี๋ยวชิมรสส้มก่อนนะนี่รสส้มก็คือเขาบอกว่าอุ้ยเย็นๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะรสส้ม
โอ้ยผู้ชมพี่
กินมันเย็นแล้วมันจะชื่นใจค่ะพี่เอก
โห เนื้อหอมมาก
สดชื่น
นี่ผู้ชมนี้ เดี๋ยวยั่วก่อน โอ้หน้าเอาหน้าก็จะนิ่มแบบนี้ถือเรียกว่าเค้กหน้านิ่ม
ใช่ค่ะ ใช่
คือหน้าจะนิ่มแบบนี้นะผู้ชม นะครับ นะ เห็นไหมนิ่มเงี้ยครับคือเราเหลวแบบนี้เลยนะครับแต่ข้างในจะเป็นตัวเขาเรียกว่าชิฟเค้กชิฟฟ่อน
เออเค้กใช่ค่ะเป็นเค้กเนื้อทิฟฟอน
อ๋อ หืม หืมละมุนอ่ะ
ติชมได้นะคะ
เฮ้ยแม่แอมอร่อย อร่อยอร่อย
หน้าคือเยอะมากถามน้องเหมือนกันว่าตกลงขายเค้กหรือขายแยมเพราะหน้า เพราะว่าหน้าให้เยอะมาก
หืม หน้าหนานะเนี่ย
หน้า
จริงๆนะหน้าแบบ
เยอะมาก
หนามากครับหนาแบบ
ค่ะ
คือเหมือนเขาโรยหน้าหนา มันก็แยมที่ตีเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ไม่กี่ถ้วยเองนะ
อันนั้นคือหนึ่งสูตร
อืม ต่อสูตรหนึ่ง
ใช่
ไม่เกี่ยวใส่อ่ะกินเพลิน หมดแล้ว <laughs> อร่อยอร่อย อืม อร่อยอ่ะ อืมกินกาแฟเข้ามากเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรช็อกโกแลตเหรอครับ
ช็อกโกแลตค่ะ
อืม ช็อกโกแลตก็น่ากิน อืม อืม ช็อกโกแลตก็น่ากินนะ โอ้ ช็อกโกแลตเขาเยอะมาก นี่ดูดูความหนาช็อกโกแลตอยากให้ผู้ชมเห็น ไม่รู้เห็นเปล่านะหนามากเลยครับตัวระหว่างตัวหน้าเขาครับกับตัวเนื้อชิฟฟ่อนอ่ะ หนาเลยอ่ะ เป็นชั้นเลยแหละเนี่ยโหเยอะอ่ะ ผมว่าหน้ากำไรอยู่ในหน้าหมดแล้วเนี่ย
กำไรอยู่ที่ไหน
ใครกินใครชอบกินเข้มๆนะ อ่ะ ช็อกโกแลตเข้มมาก
ตอนนี้ก็ส่งราคาส่งสิบบาทค่ะลูกค้ารับไปขายก็ยี่สิบยี่สิบห้าบาท
เนื้อเค้กนิ่มอร่อยครับ
ตามหน้าบูธก็มีขายนะคะถ้าหน้าบูธก็จะขายอยู่ยี่สิบห้าบาทสี่แถมหนึ่ง
อืม
หน้าบูธตามเวลาออกงานนะคะออกงานประจำปีงานกาชาดมีขายเหมือนกัน
อ๋อ คุณหน้าเขาแล้วไส้เขาเน้นอร่อยครับอันนี้อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะ
ตรงไหนไม่ทันมาหาแม่แอมได้แม่แอมออเดอร์มีมีรองรับเยอะ
ค่ะ
ฟันดำไหมเนี่ย เค้กเยอะมาก ก็ขอบคุณแม่แอมมากที่วันนี้บอกสูตรเคล็ดลับการทำเค้กหน้านิ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการตีแป้งชิฟฟ่อนเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอ่าผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้ดูนะครับเพื่อใครที่อยากได้เอาไปทำกินในบ้านเพราะนี่คือเรียกหนึ่งสูตรก็คือทำปริมาณไม่เยอะนะครับแต่สมมติว่า
ใช่ค่ะ
ใครเกียจทำอยากรับไปขายเลยนะครับก็
มาได้
ติดต่อในคำอธิบายใต้คลิปไปเลยผมลงรายละเอียดไว้ให้ก็ติดต่อแม่แอมได้เลยแม่แอมมีขนมปังเยอะแยะมากมายที่จะส่งให้คุณได้ไปทำอาชีพกันนะครับก็ขอบคุณแม่แอมมากๆวันนี้ที่ให้ผมได้เข้ามาดู
ขอบคุณมากค่ะ ยินดีมากๆค่ะ
สถานที่ทำงานแบบนี้นะก็ฝากไว้ด้วยใครที่ยังไม่มีอาชีพอยากแค่รับไปขาย ติดต่อปังเว่อร์ได้เลยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าผมจะพาผู้ชมไปที่ไหน ติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณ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 ครับอ่า